ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมา cast เกม ao oni นะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเริ่มใหม่ให้เลยดีกว่านะคะ ก่อนอื่นก็ให้ตั้งชื่อตัวละครนะคะ ค่ะ เราจะไม่ใช้สูตรนะคะในการเล่น อะไรดีอ่ะ <laughs> แป๊บนึงนะคะ ค่ะ ก็ตั้งชื่อเป็นตัวของฉันเองเลยนะคะ ขอบอกไว้ตามตรงเลยค่ะว่าเกมนี้มัน มันเป็นเกมที่เกมหนึ่งอะค่ะที่หลอนเหมือนกันค่ะ แต่ว่า มันก็หลอนไม่ได้หลอนอะไรมากขนาดนั้นนะคะ เพราะว่า มันแค่กลัวตรงที่ว่าไม่รู้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่ค่ะ อันนี้ก็จะบอกว่า เฮ้ย พวกเราออกไปจากที่นี่กันเถอะ เกิดอะไรขึ้นเหรอทาเคชิ เธอกลัวเหรอ นะคะ ก็มีเสียงจานแตกละ โง่น่ะ monster มันปีศาจไม่มีจริงหรอกนะ เอาเฮปปี้ <laughs> นะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องไปเก็บจานที่ห้องครัวค่ะ กด spacebar เพื่อเก็บของ โอ้ย ร้อน โอเค เอ้า ไปเร็วเร็ว ลืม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  เฮีย ช่างแม่ง เฮีย <laughs> สั่น อ่าเราก็จะต้องไปที่ห้องสมุดกันนะคะ เฮีย ไอ้ไห่สัตว์ขนลุกปะเนี่ย ขนลุกแล้วอ่ะ อุ้ยสัตว์นี้นี่นี่นี่ เฮีย ของไอ้ทันแล้วชิบหายนะมึงอะฮะ แอบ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 แล้ว ฮะ โอ้ยร้อนจัง มี item อะไรแล้วบ้างเนี่ยเฮ้ยกด save กด save ก่อน Bedroom key อ๋อ Use the bedroom key yes เฮียนะคะความจริงตรงนี้มันก็แบบ ไปหาคลิปดูเองได้แล้วก็แอบมั่วรหัสได้ค่ะเราก็จะโกงด่านตรงเปียโนที่อีอาเบะม่วงมันจะโผล่มานะคะแต่ว่าเออเราจะไม่โกงอ้าวอุ้ยเฮียลืมอีกแม่ unlock ก่อนค่ะเดี๋ยวเกิดมันมาหนีไม่ทันต้องเข้าไปในห้องน้ำเอ้า <laughs> อืมเสร็จแล้วนะคะก็กลับไปยังห้องเดิมต่อโอ้ยไม่อยากให้ถึงตอนนี้เลยอ่ะโอ้ยแม่งก็ได้วะโอเคมันเป็นมันจะเป็นเลือดอยู่นะคะกด item ซบ yes อุ้ยไม่อยากจะคิดเลยแล้วอาเบะมันก็จะมาเอ้าทำไมไม่ได้ผลวะไอ้สัตว์อ๋อ <laughs> สองสามเก้านะเขาบอกว่าเกมนี้มันต้องเตรียมกระดาษไว้ก่อนอ่ะขอเตรียมใจแป๊บโอ้ยเหี้ยสัตว์ไอ้เหี้ยอย่าตามกูมาแอบแอบแอบเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยมือเย็นแล้วเนี่ยเมื่อกี้ได้อะไรนะสองสามเก้าใช่ปะเดี๋ยวดูอีกรอบแป๊บแป๊บแป๊บอะไรวะสองสามเก้าเหรอหาเกมนี้มันก็ต้องมีไขรหัสเยอะบางทีมันก็ไม่ใช่รหัสที่ว่าเราตั้งไอ้นี่อะแหมบ้างมันก็ไม่ใช่อ่ะแป๊บหนึ่งนะสองสามเก้าเหรอมันก็ต้องมั่วในเลขเดียวกันนี่แหละเก้าสองอ่ะสาม ไอ้เหี้ยไม่ได้อีกอะไรวะ เหี้ยไม่ได้หยิบกระดาษมาด้วยอ่ะ สองสามเก้าเหรอ เก้าเอ้า สามสอง ไอสัตว์พ่อมึง เหี้ยเอ้ยเซ็งละเซ็งละเซ็งละ ไปไปเก้ามันสามารถเปลี่ยนเป็นหกได้ใช่ไหม สองสามเก้าอ่ะก็เป็นลองหกดิ เอ้า ไอหาพ่อมึง มันจะเป็นอะไรที่ยากมากนะคะ ไอสัตว์ เฮ้ย เดี๋ยวขอพอสก่อนนะคะ